กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกับพี่น้อง FC ด้านหน้าเวทีน้ำนะคะ มีการมีงานอย่าได้หมอลำค่ะลำสิ่งลำก่อนนะคะ ติดต่อได้ทางเพจลัดดาวันชัยพักษ์นะคะ มีแอดมินและกับผู้จัดการรอตอบอยู่ หรือว่าจะสายตรงที่ 0850150906 นะคะ
ก็ได้เนาะ ฝนไหนๆก็มาแล้วฝากลูกสาวจักคนหนึ่งแม่
ใส่ผู้ใดเขาคือซาแท้
นี่
เขาคือซาแท้ลูกสาวบ้านนี่เขาคือซาแท้
หนูนี่แหละจ้า
เออ
อย่าว่าหนูกันว่าคันหนูรุ่นนี้แมวสิรุ่นใดเอา
เมืองหลวงมั่ว
เออ
มาฝากอัลบั้มชุดใหม่ค่ะของน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังงาน
จ้า
ของคอยหอบหมาแล้วออมบ้าน
ฉันส่วนว่าตายเอาก็ได้
อยากฝากป้าสวัสดีกับทิพย์ใหญ่เพชรพลัด
เออผู้ใดที่ฝากลูกสาวหล่า
โอ๊ย
ชัย
ลัดดาวันจ้า
โอ้รัตดาวัน
จ้า
อุ้ยผู้งามเนาะ มาอีลามาก
ขอบคุณค่ะ
เอา
กว่า
อย่าสั่นไหมล่ะ
เอออันนี้กระสั้น
สั่นสู่สั่นสู่หรือสั่นถอย
อันนี้กระสั้น น้องสาวล่ะ
อีหลาจะสั่นไม่ลูกว่าเป็นโทรศัพท์
อย่าเขินเถอะเฮาเป็นใหญ่เป็นน้องให้มันแล้ว ให้มาหาแล้วเนาะ
น้องอุ๋งอิงเกิดย้อนเพลงนี้ได้ฝน
ค่ะ
เพลงของเธอนี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะ
ค่ะ
featuring กับพี่สาวดูพี่สาวก็เป็นแม่พูดเหรอ
ได้ได้ได้ โอ้ย จ้าเอาค่ะ
อันนี้ 16เนาะอันนี้16เนาะ
โอ๊ยกันไม่ค่อยเป็นฝนลัดดาวันกับจีโดดใจซะดอก
อุ้ย เดี๋ยว
นะ
น้อง16หนูกับ18
เอาอย่าลืมว่าพ่อโจก็อายุยังไม่มากนะ วันแน่นอนเด้
จ้า
อย่าลืมว่าข่อยกับว่าท่านได้เมียอยู่เด้อ
โอ้ ยังคิดสิเอาอยู่บ่ค่ะ
เอาอยู่ครับ
เอาฝากงานเพลงฮักลาที่ผาแต้มของน้องฝนนะครับและก็หอบฝันมาหลังหาน้องอิงมืออื่นนะครับ9:09
ค่ะ
เอาวันนี้จะมา featuring ของงานของพี่ฝนเขาอาจารย์มาฮักลาที่ผาแต้มครับ
ค่ะ ไผสิขึ้นก่อน
ฝนและดาวันกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ให้แม่ขึ้นก่อนเนาะ เบิ่งแน่ๆก็ยังผู้บอกเก่งเห็นตัวจริงแล้ว แสงตะเวนจ้า มองเห็นงานน้ำตา ลูกเรา รักไปสุข เอาก็คือเก่าแล้ว ไอ้ควงสาวมายืนแค่ท่าถ่ายรูปบ้านแววหลอกลอยเดือใจอย่างมือแนวเหมือนอายนั้นมา หาแต่บอกลา กัน สิ่งที่พี่น้องในกลุ่มปิดกำลังรอคอยการ featuring อุ๋งอิงปะทะฝนลัดดาวันแสงตะเวนจ้าคนว่าเอา สมใจอยากพี่น้องนะคะ ขอบคุณความเมตตาจากพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ อาทิตย์ขึ้นส่องใจในแม่ยามวิวอาวา มีเพื่อนน้ำตา ตาแค่สองแม่นั้นคงไม่ได้มา ตาคงเสียมือนี้คนรักลา ยืนรักษาเธอแค่ได้ ร้อยคนหนุ่มรอพร้อมทา คำสัญญาบ่มีความหมายกับน้องคันว่าสิฮักน้ำหาวแค่สิก็ลบน้อยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยืนคอยท่าโอ้ยยิ้มหาแต่ยิ้มเด่นเห็นแล้วปวดดาววันเจ้าอีกใจแม่น้องวันนี้มีไม่พบแก่เออลำเลิกกาแสนยังลาคนมาถ่าน้ำตาย้อยหลังทางลำลงมาส่งน้องมาแม่
ขอบคุณค่ะ
มาแดงหัวรักคนน้อยมาแต้มสดใส ออกไป น้ำตา ที่คนเดียวได้ไม่น้ำไม่ถ่ายรูปบ่เป็น ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้าคิดไม่ว่า ยังคิดฮอดไปทางหมดความหมายถึงลมถึงแสงความหาบ่แท้มันละลอยทางใจ หากเป็นสี3,000 ปีก็เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปคนอยู่กันลาวให้น้ำตาไหลพังยาวยาว น้องหนาวน้ำหัวใจเต็มน้องหนาวน้ำหัวใจเต็มแต่ความคิดถึงกันถึงกันอยู่ และหัวก่อน ก็หอตื่นใจกันมีคนกอดมาแล้วให้เราก็โน่ลืมแก้มผู้รักได้บ่มีหักกับอายสีดำจังทำลงได้ คนเดียว หน้า ใจ เจ็บหลาย ใจร้าย ใจร้ายกับน้อง ขอบคุณค่ะ
สวดสวดอีกเทื่อหนึ่งแน่
คักบ่พอ
มือนี้ลูกสาวหล่าข่อยมาพ่อกับไอดอลของเพิ่น
จ้ะ แยกว่าได้เลยว่าเสียงไผเป็นเสียงไผ
เป็นจังไดจังหวางสั่น
อุ้ยว่าเป็นเสียงอันเดียวกัน
คือกันแห้งแม่นบ่
จ้ะ
คนกับแห้งขาวคือกัน
เป็นตาสะอ่อนนะครับ
หนูนี่ขาวคืออุ๋งอิงเลย
จ้าแม่ขาวหลาย
ไปยี่แม่เอิญเอาเงินน้องลา
ป้าดให้เจ้าหญิงไอ้ตีอุอังบ่ได้ตี
อุกอดเอาก่อน
อุอังมันกินเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ดูขี้ไล่ก็ได้
ฝากไว้มื้อเช้า9 โมงเช้านะครับ
จ้าคือเศร้า
9 โมงเช้า9 นาทีปล่อยออกมาเราพี่น้องซอยกันเชียร์ซอยกันแช่ให้ดังให้ดังคือรุ่นแม่เพิ่นแน่
11 จ้าให้ดังเนี่ยคือจังกันได้
สาธุ
9 โมงเช้า9
เด้อ
โมงเช้าผมมีเจ้าหน้าที่
9 โมงตรงเลยสิ
9โมงตรงจ้ะ
เอา
แม่น9 โมงตรง9 โมงตรงพอกันเลย
จ้า
ได้นอน
ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณฝนและดาวันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มันเต็มบาทเลยคณะกรรมการอาจจะโอ้ไม่ผมเลยเน
เอาไปเสียงผู้ใส่กันเลยนี่
เสียงอยู่เบียร์อยู่อันทางเบียร์สังกะสีเบียร์
แต่ยังจะว่าเต็มบาทสวดพ่อลูกถามบอกโอ้อีกติบาท
มือไหนโค้งมาเลย
อาส่วนไหนครับน้องฝนรัตดาวันนะครับองค์หญิงเพชรบ้านแพง
หลายหลากหลาย
ถ้าพี่น้องมวนกันต่อหัวหน้าเจ้าอยู่ใสเจ้าอยู่ใส
ว่าเป็นเขาแง่ก็จังกะสีแล้วจี
ไปขึ้นผ้ามาไว้พ่อ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เสียงขอเสียงเสียงเสียง
เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องเพิ่งศิลปะทางอีสานเอกลักษณ์ของคนอีสานบ้านเฮา
เอกอะคือเก่าเหมือนเดิมครับเดี๋ยวกลับไป แต่งตัวก่อนนะครับแต่งตัวเตรียมขึ้นโชว์นะครับ
แห้งของเจ้า
มื้อหลังก็สิถ่ายช่วงเก่านี่นะครับให้พี่น้องก็คือสิบ่เบื่อเนาะครับก็สิได้ฟังเสียงอีหล่าก็คือสิบ่เบื่อคือเอกก็ขึ้นไปถ่ายซุมื้อเอกก็บ่เบื่อคือกันนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official ด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ศิลปินรับเชิญวันนี้ครับขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือเจ้าของเพลงหักล่าที่ผาแต้ม ฝนลดาวันครับ
ต้นฉบับนะครับฝนระดาวันต้นฉบับฮักลาที่ผาแต้มนะพี่น้องเด้อ
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลางจันทรา รักมือไม่สุภาพฮักเอาบอกคือเขาแล้ว ไอ้ควงมา ถือแค่ตาถ่ายรูปวางแล้วน้องลอยเบอใจกล้าจะเหลือแน่ อายนั้นมา ตาแทบบอกกล้า คนละตะวันสวัสดีค่ะ
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฝนลดาวัน
สวัสดีพี่น้องจากยโสธรค่ะ อาทิทิ้งใจในสยามผิวงามงามมือนี้เพียงน้ำตาแต่อาพี่น้องแม่มันคงไม่มา สาวคนเทียมมือนี้คนรักลา เลือดแค่ตาคือแค่ตา ที่ไปแล้วก็ตรงจอง คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่า นักข่าวอย่ายืน ตัวไม่คอยหักอาย ถือคอยถ่ายอยู่ในป่าแม่เพชรเอกเทจันทร์เจ้าตั้งใจ เอาไว้ไว้ขอแขนเอิ้นคาราบาว
หาตัวจับยากที่ไม่ต้องหลอก
เป็นหยัง
เคยฟังต้นฉบับเราบ่
เคยฟังอยู่เด้
แบบเลิศ เราเอาสู่ทอนแหมพี่น้องเราเฮ็ดเลิศเลิศ ขนาดแหบๆด้วยนี่เสียงแหบๆ
เออ แล้วเฮาล่ะ
ฮะ
แล้วเฮาล่ะ
เหลือแต่มือ
เออ อันนั้นฝนแล้วล่ะว่านี่ฝนห้ำอันนี้ฝนหยัง
ฝนเทียม
<laughs>
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนหลายครับ
ว่าแม่นสิบ่มีคน จ้าขอบคุณค่ะโอ้ยฝนก็บ่เห็นหงจากไฟมันแย่ตาฝน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเงินรางวัลด้านหน้าเวทีขอบคุณ FC ที่น่ารักขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ศิลปินตัวจริงเสียงจริงฝนลดาวันเนาะครับวันนี้ศิลปินรับเชิญเจ้าภาพไม่ได้จ้างพ่อบาทได้นี่ นุ่มจูกับพี่น้องได้กลุ่มปิดเพิ่นนะครับถือว่า FC สาวน้อยเพชรนะครับเพิ่นนะครับอยากพ่อคุณฝนลดาวันก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็นะครับพี่น้องท่านด้านทัพเพชรแก้วหลายๆอ่ะคุณฝนลดาวันต่อครับ
ขอบคุณค่ะขออนุญาตแนะนำตัวน้ำพีน้ำนองสวัสดิ์ค่ะน้องฝนลดาวันชัยภักดิ์ค่ะเจ้าของต้นฉบับผลงานเพลงฮักลาที่ผาแต้มผลงานเพลงแสงตะเวนจ้านะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC ในกลุ่มปิดทุกท่านกราบสวัสดีคณะเจ้าภาพผู้ว่าจ้างทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องยโสธรสุขุสุขคนค่ะ มาหอดยโสธรแล้วบ่เว้าหลายดอกเดี๋ยวพี่น้องอย่าป้อนฝากเป็นผลงานขอร้องบาลัมจากใจสาวอุบลมอบ